สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ วันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องการเมืองนะคะ ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ใกล้เดือนกรกฎาแล้วนะคะ ที่เราจะเปิดสภากันนะคะ รัฐบาลใหม่จะเริ่มต้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 16 นะคะ ทุกคนก็ลงทุนนะคะ แล้วก็แสวงหาโชคใช่ไหมคะ ทีนี้น้องก็จะมาบอกว่า ตอนนี้ตลาดหุ้นมันผันผวนมากนะคะ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ยเหมือนหนูถีบจักร ก็คือคุณทำงานนะคะ คุณอาจจะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ คุณอาจจะกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถนะคะ แต่ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจเหมือนมีปัญหาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ สิ่งที่นี้จะบอกนะคะก็คือว่าตอนนี้นะคะทุกคนจะต้องทำบัญชีของตัวเองนะคะ เดบิตเครดิตนะคะ รายได้รายจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มีระยะเวลายาวนานนะคะ ให้คุณเอาไปโปะนะคะ หาเงินไปโปะที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านะคะ เพราะว่าอนาคตนะคะ มันเหมือนกับการปล่อยให้ราคาเงินเฟ้อหรือว่าดอกเบี้ยนะคะ แปรผันตามสถานการณ์ที่วิกฤตทางการเงินที่เราจะเผชิญอยู่นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่นี้ทำได้ในการช่วยเหลือทุกคนก็คือว่าเอาข้อมูลมาบอกนะคะ ตอนนี้หุ้น OTO นะคะ แล้วก็มีการทำ in the money นะคะ คือซื้อสิทธิ์ แล้วก็การที่สตั๊กนะคะ หุ้นก็ไม่สามารถที่จะจ่ายชำระได้ก็ถูกบังคับในการส่งงบการเงินใช่ไหมคะ ในการที่เข้าตลาดหุ้นหลังบ้านนะคะ เรียกว่า backdoor นะคะ ก็คือการสวมสิทธิ์ในการซื้อบริษัทที่เป็นบริษัทอื่นที่กำลังจะเจ๊งหรือว่ากำลังล้มละลายนะคะ และราคาหุ้นจาก 10 บาทตกไปเหลือราคาสตางค์นะคะ เหมือนสตาร์กนะคะ ถ้ามีคนที่ต้องการจะซื้อธุรกิจนี้หุ้นนี้ไปทำธุรกิจอื่นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นของสตาร์กซื้อจนหมดจนคุณมีความเป็นเจ้าของหุ้นนะคะ มากกว่า 50% หรือว่ามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คุณก็จะใช้สิทธิ์ในการเข้าสวมสิทธิ์ซื้อธุรกิจอื่นนะคะสตาร์คซื้อธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสื่อมาทำเคเบิลทีวีนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีเงินนะคะ อันนี้เป็นเกมนะคะ เกมของคนมีเงินนะคะ แล้วก็มีความรู้มีความสามารถ ถ้าเป็นนี้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจอื่นอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะสวมสิทธิ์ในการซื้อหุ้นนี้แล้วก็ไปทำธุรกิจของคุณนะคะ เช่นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการท่องเที่ยว เพราะว่าการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาใช่ไหมคะ ทีนี้การลงทุนนะคะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นมันจะมีผลต่อเป็นโดมิโนนะคะ ตอนนี้มีสตาร์กหนึ่งละมี OTO ละทุกเดือนแล้วก็ทุกวันนะคะ นี่จะมาอัปเดตหุ้นที่มีปัญหาในตลาด แล้วก็ทำให้ราคาตลาดแกว่ง การลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าใครมีหุ้นในตลาดหุ้น คุณต้องมอนิเตอร์นะคะ นี่คุยให้คิดกับนิชากรเรื่องของ financial เรื่อง investment การเงินค่ะ